เพิ่งเริ่มทำเพจ จะเอาเนื้อหาจากไหนมาทำคอนเทนต์ลงเพจคะทำเพจมาสักพักแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะโพสต์อะไรต่อดี ในเพจมีแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆค่ะ จะหาเรื่องใหม่ๆจากไหนมาทำคอนเทนต์ได้บ้างคะ หลายคน inbox เข้ามาถามลูกเกดเยอะมาก เกี่ยวกับการหาข้อมูลทำคอนเทนต์ ลูกเกดเลยมาทำคลิปนี้เพื่อตอบคำถามกับ 3 แหล่งข้อมูลทำคอนเทนต์แบบไม่มีวันหมด ดูคลิปนี้จบแล้ว คุณจะมีไอเดียในการทำคอนเทนต์แบบไม่สะดุดเลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่ 1 คือหัวใจค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด หัวใจก็คือความรู้สึกของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราจะเอาความรู้สึกมาเป็นคอนเทนต์ได้ยังไงบ้างล่ะ อย่างแรกเลยเราต้องตีแผ่ความรู้สึกทั้งหมดที่เรามีก่อน ว่าเรามีความรู้สึกอะไรบ้าง เช่น ความสุข ความทุกข์ ความรัก ความหวัง แรงบันดาลใจ ความห่วงใย ความตื่นเต้น ความโกรธ ความอิจฉาริษยา ความสงบ ความอดทน ความพึงพอใจ ความประทับใจ ความรู้สึกเหล่านี้เรามีอะไรบ้างเลือกจากความรู้สึกที่ตัวเองมีก่อน แล้วถ่ายทอดมันออกมาอย่างมีเรื่องราว แต่ข้อที่ควรระวังก็คือ ถ้าเราใช้ความรู้สึกแบบไหนในการทำคอนเทนต์ เราก็จะเจอคนที่รู้สึกแบบเดียวกันมากดไลค์ มากดแชร์ แล้วก็เข้ามาติดตามเพจของเรา ถ้าเราใช้ความรู้สึกที่มีความสุขในการทำคอนเทนต์ คนอ่านก็จะมีความสุขไปด้วย แล้วคนที่มีความสุขเหล่านั้นก็จะกลายมาเป็นพลังบวกให้กับคอนเทนต์และก็เพจของเราค่ะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้น ลูกเกดจะเอาตัวอย่างจากคอนเทนต์ในเพจ LookkedDotCom มาให้ทุกคนดูนะคะ คอนเทนต์นี้มีชื่อว่าเรื่องจริงของชีวิตที่เราต้องยอมรับและก้าวต่อไปให้ได้ มีอะไรบ้างล่ะ เช่น ต้นทุนคนเราอาจมีไม่เท่ากัน แต่อย่าเอามันมาเป็นอุปสรรคของชีวิต โลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลย แม้กระทั่งความรู้สึกของคนเรา ต่อให้ทำดีแค่ไหน ก็ยังหนีไม่พ้นโดนคนนินทา มันก็คือคอนเทนต์ที่ทำให้เกิดความสุขค่ะ เมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ หรือแม้กระทั่งคอนเทนต์นี้ที่เกี่ยวกับความรักคือการรักตัวเอง ยิ่งโตขึ้นยิ่งต้องรักตัวเองให้มากขึ้น เช่น ไม่ซื้อความสะดวกสบายจนเป็นหนี้ เริ่มต้นเก็บเงินเพื่ออนาคตตั้งแต่ตอนนี้ เลิกหาข้ออ้างให้ตัวเองไม่ลงมือทำ ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนพอจะนึกภาพออกไหมคะ ไปต่อแหล่งข้อมูลที่ 2 ค่ะ คือสมอง สมองก็คือความคิด ทัศนคติ และความรู้ต่างๆที่เรามี ตัวอย่างเช่น คอนเทนต์ข้อคิดดีๆเรื่องเพื่อน ชีวิตนี้ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะ แค่มีเพื่อนดีๆไม่กี่คนก็พอแล้วเพื่อนแท้จะหวังสิ่งเดียวจากเรา นั่นคือหวังดี เพื่อนแท้จะคอยเตือน เวลาที่เรากำลังหลงผิด หรือคอนเทนต์ความรู้ของเรา เช่น เรามีความรู้เรื่องสุขภาพ เราก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การดูแลตัวเอง หรือการแต่งหน้าความสวยความงาม การเลือกใช้เครื่องสำอาง สามารถแตกย่อยออกมาได้เยอะมากค่ะ ถ้าเป็นของลูกเกดก็คือความรู้ในการทำคอนเทนต์ ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเทคนิคการทำคอนเทนต์อย่างไรให้คนแชร์กระจาย หรือตั้งหัวข้อคอนเทนต์อย่างไรให้คนอยากกดอ่าน ประมาณนี้ค่ะและแหล่งข้อมูลสุดท้าย แหล่งข้อมูลที่ 3 ประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในการทำงาน ประสบการณ์ในการเรียน ประสบการณ์ ความรักความสัมพันธ์ ประสบการณ์ในการแก้ปัญหา อย่าลืมนะคะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันมาก และสิ่งนี้แหละจะทำให้คอนเทนต์ของเราโดดเด่นและแตกต่างจากคอนเทนต์ของคนอื่นๆ เพราะประสบการณ์ค่ะเป็นสิ่งที่ล้ำค่า แต่ไม่ซ้ำใคร ที่สำคัญยังสามารถเป็นแนวทาง เป็นคำตอบและเป็นทางออกให้กับคนที่กำลังเจอปัญหาหรือเจอสิ่งเหล่านี้ได้ด้วย เพราะเราผ่านมันมาได้แล้ว เราเพียงแค่เอาวิธีการมาแบ่งปัน ว่าเราผ่านมันมาได้ยังไง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ เช่นคอนเทนต์วิธีจัดการกับคนที่เป็นพิษต่อชีวิตเรา นี่คือประสบการณ์ในการรับมือกับคนร้ายๆในชีวิต มีอะไรบ้างคะ เช่น อย่าให้คุณค่ากับคนที่ไม่คู่ควร ปล่อยให้เขาแพ้ภัยตัวเอง ทำจิตใจให้สงบและประสบความสำเร็จให้เขาเห็น หรือแม้กระทั่งคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับประสบการณ์ในการทำงานไปเรียนไปของลูกเกดก็นำมาเป็นคอนเทนต์ได้ ข้อดีของการเรียนไปทำงานไป มีอะไรบ้างล่ะ เช่น มีประสบการณ์เยอะกว่าคนวัยเดียวกัน ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวได้ ซื้อของที่ต้องการได้โดยไม่เดือดร้อนใคร หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ในการปั้นเพจสร้างผู้ติดตามหลักแสนโดยไม่เสียเงินโฆษณา ก็เป็นคอนเทนต์จากประสบการณ์ที่มีคุณค่ามหาศาลเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะว่า 3 แหล่งคอนเทนต์ที่ลูกเกดได้แนะนำไป เป็นแหล่งคอนเทนต์ที่มีข้อมูลมหาศาลมาก เพียงแค่เราอาจจะยังไม่เคยหยิบมาใช้ ลองนำ3วิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองได้เลยว่าคอนเทนต์ของคุณจะไม่สะดุดแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ